สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ โฟมล้างรถนะครับ เป็นโกก้าคาวัตโฟคินนะครับ เหมาะสำหรับล้างรถยนต์นะครับ ไปเพื่อไม่การให้เสียเวลา นี่นะครับดูครับดูคราบ พ่นเลยครับ จะไปแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ดูครับ มันก็จะกัดคราบทีละนิดทีละนิดออกมานะครับ ล้างเลยครับทีนี้ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ